สองกุ๊กเต็มครับ นกตัวนี้ครับ เป็นนกป่าครับผม พอดีมาทำงานแถวนี้ครับผม นี่ครับผม ครับสองสองกุ๊กเต็มครับ อยู่เสาไฟนี่ครับ ผมมีนกต่อเด้อครับท่านใดมีนกต่อสายไฟก็ ทักมาหาช่างบอลหรือคอมเมนต์มาก็ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมจะต่อไปให้ครับผม นกดีๆครับผม พอดีช่างบอล ทั้งนกต่อพะเนียดครับผมมีครับเดี๋ยวนี้ครับ นี่ครับผม สองกุ๊กเตรียมครับตัวนี้ พอดีมา ทำงานครับผม นี่ครับ พอดีเห็นนก โอ้นกเขาหลายครับอยู่สระบุรีเด้อครับเด้อนกเขานี่ครับ เสียงดีๆทั้งนั้นครับผม โอเคครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างบอลนะครับ สวัสดีครับ